สถานที่ตกปลานะคะ ปลาลักซ์หรือที่เรียกว่าปลาแซลมอน คือถ้าตกได้ก็คือโชคดีมากค่ะ ตัวหนึ่งก็จะประมาณ ยี่สิบ กิโลขึ้นไปแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะโชคดีไหมวันนี้ หวังว่าจะโชคดี จ่ายค่าตกปลาไป ห้าร้อย ค่ะ ค่าสถานที่ ห้าร้อย โครน สามห้าสิบห้า ประมาณ พันห้าร้อย บาทไทยค่ะ น้ำเชี่ยวมาก นั่น คนตกปลายืนอยู่ตรงนั้น ตื่นเต้นจะเห็นปลา วันนี้น่าจะใช้เวลา อ่า สามชั่วโมงค่ะ แล้วก็กลับบ้านไปนอน เดี๋ยวตอนเช้ามาใหม่ เวลาเริ่มตกอยู่ที่ สามทุ่ม ถึงสามทุ่มอีกวันหนึ่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟินมากบรรยากาศ มีเรือด้วยนะคะ อ่า ตัดภาพไปตรงโน้นที่เห็นควันควันขึ้น มันเป็นโรงงานทำกระดาษค่ะ นี่ก็แสงไฟ ที่ยืนยืนกันตรงนั้นเขากำลังตกปลากันนะคะ มีสามคน แสง โขดหินตรงนู้นก็มีอีกสองคนค่ะ แล้วก็รวมกับทอยโวก็เป็นห้าคน
เรือนะคะ เรือฝรั่ง ไว้น่าจะพายเรือออกไปตกปลา
ณ ตอนนี้อยู่ที่เที่ยงคืนนะคะ อากาศก็เย็นมากเลย น่าจะอยู่ที่หกองศา เดี๋ยว
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิวสวยๆจากนอร์เวย์จ้า